สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DANZY Special ค่ะ กับพี่ไอตาค่ะ เย้ วันนี้พี่ไอตามมาเรียนเต้นนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8
มากไม่นึกว่าจะเต้นได้คือครูเนิร์สทำให้ตาเต้นได้เพราะฉะนั้นครูเนิร์สสอนทุกคนได้ค่ะบอกเลย
ขอบคุณค่ะ สวยมาก
เออด้วย
เป็นยังไงบ้างลูก
ตื่นเต้นมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
5 6 7 ไป เยอะ อีกค่ะอีกจับจริง ปัดมือหน่อย สวยมากด้วยค่ะจ้องจ้องจ้องเลิศ5 6สวยปังดูตา เออยังไงล่ะ
ปังๆหน่อยทีม DANZY อ่ะ
ไหนใครอยากเต้นกับพี่ไอตายกมือขึ้น
ใครเต้นกับพี่เมย์
หอมมากค่ะเลิศ น่ารักมากเลย
ขอบคุณครูเนิร์สด้วยนะคะ
เย้ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ไอตาค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้สนุกมากคือแบบตอนแรกไอตาซ้อมเต้นคนเดียวเนี่ยครูเนิร์สยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอมีน้องๆแดนเซอร์มาเต็มทีมอ่ะคือมันทำให้งานมันปังมากมันเต็มมันยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
เลิศมากอยากให้พี่ไอตาพูดอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ทั้ง8คนเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเต้นแบบเต็มที่มากอยากจะบอกว่าแดนเซอร์เต็มที่กว่าดิฉันอีกค่ะ <laughs> พอแบบน้องๆเต้นเต็มที่มันยิ่งทำให้บรรยากาศมันดีแล้วมันสนุกไอตาก็ยิ่งแบบสนุกกับการถ่ายนี้มากอยากจะให้ติดตามดูวิดีโอกันแล้วก็ขอบคุณคุณเนิร์สมากเลยนะจาก DANZY Studio ที่แบบสอนไอตาให้เต้นได้ขนาดนี้จากที่ไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะคุณเนิร์สก็ไม่รู้ไปขุดเอาเอกแบบพรสวรรค์การเต้นไอตามาจากไหนอ่ะ
เก่งมาก
เออมันก็ได้ขึ้นมาแค่3 วันเองนะ
จริงจริงค่ะน้องไอตาแบบเก่งมากๆแล้วก็มีความพยายามมากๆพวกเราขอแบบสนับสนุนน้องไอตาตลอดไปเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่
ค่ะ รักใครคะรักพี่ไอตา
เด็กๆทีมใครคะ
ทีมไอตาค่ะ
เย้